Say something human.
ส่วน Beautiful Creatures นะคะ ตกเป็นอันดับ สอง ค่ะ รายรับ สี่ วันแรก สิบจุดห้า ล้าน รายได้รวม สิบจุดห้า ล้านค่ะ
Get out! Really?
อันดับ หนึ่ง A Good Day to Die Hard รายรับ สี่ วันแรก สิบสอง ล้าน รายได้รวม ห้าสิบสอง ล้านค่ะ
จอห์นแมคเคลนนะก็ยังขายได้อยู่ดีนะ
สุดยอด
คนไทยคนไทย
ต้องมีระเบิดอะ
คนไทยก็ชอบจอห์นแมคเคลน
ชอบ
ใช่แนวแนวคนไทย
เขาถึงบอกไง ถ้า
Warm Bodies นี่มันไม่ไม่เข้าเส้นคนไทยใช่
แอคชั่น
ถ้าอเมริกาไม่ได้ตังค์มาเอาที่เมือง
ไหมทำไมอ่ะ แล้วทำไม
หนูว่าแบบมุกที่เล่น
ไทย
แล้วทำไมไอ้ผีค้างคาวได้เงินจังอะไรอะ Twilight
Twilight เหรอคะ
วอร์มบอดี้
miscast หรือ
เพราะหนู
Beautiful Creature ก็ได้
เปล่า
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า
ตะไม่ได้ตังค์
Warm Bodies ก๊อป acting ของ Twilight เลยอะค่ะ
อ๋อเหรอแล้วไอ้
ใช่
Creature เนี่ยเนี่ย
คือไม่รู้ว่ามันขายอะไรไง
เนอะมันไม่สุดเนอะ
คือไม่ไม่ไม่ใช่ มันไม่มีตัวตัวชูอะ
หมายถึง
Twilight มันคือแวมไพร์ มันชัดเจน Warm Bodies มันคือซอมบี้
Warm Bodies เหรอ ซอมบี้ไง
มันไม่มี character ขายไง
ไม่ไม่ไม่ดีอ่ะ
ไอ้
มันไม่โรแมนติกเท่า
ใช่
Beautiful Creature
ไม่หรอกแต่ผมว่ามันดาราไอ้ไอ้นั่นมันดูดีกว่า
อะไร
ใช่ ดาราดาราของ Beautiful กับ
โอ้มันถอดเสื้อทั้งเรื่องเนาะ
Warm Body ไม่สุดเท่า
อืม
Twilight
ลุงนี้ก็ถอดเสื้อเนาะเป็นซอมบี้ <laughs> อาจจะได้เงินกว่านี้นะครับนี่คือ
ไม่มันจะไม่เน่าเหรอ
อาจจะไปรู้เหรอไม่หรอก
ฮะ
หัวใจเต้นแล้ว
<laughs> มันจะไม่เท่าหรอ
ยังไม่อยู่ได้แป๊บเดียวยังไม่นานมาก
อ๋อโอเค
นะได้ผู้โชคดีสำหรับวันนี้แล้วนะครับที่ตอบคำถามของเราถูกนะครับแล้วก็ส่งมาส่ง เอส เอ็ม เอส มาเป็นคนแรกนะอ่ะคุณมานิตนะครับ
อืม
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณมานิต
สวัสดีครับ
ครับคุณมานิตตอบว่าเรื่องอะไรครับ
American Gangster ครับ
อ่าที่เปิดเลยครับ
อ่า
American Gangster หรือเปล่าถ้าเปิดมาไม่ใช่นะฮาตายเลยสามสองนี่ครับ American Gangster นะครับ
ตาดาน
อ่าคุณมานิตทายถูกตั้งแต่เราใบ้ว่าอะไรครับ
เอ่อ เอ่อตรงที่เอ่อ ตำรวจจับผู้เอ่อไล่จับผู้ร้ายแล้วก็เป็นอะไรนะเกี่ยว
ยา
คนดัง
กับยาเสพติด
ยาเสพติด
คนดังยาเสพติด
ใช่ครับผม
อ
อ๋อได้ดูไหมคืรับ American Gangster
ม
ได้ดูครับ
ชอบไหมครับ
ก็สนุกดีครับ
สนุกดีนะฮะสนุกดีอ้าววันนี้เลือกของรางวัลดีกว่านะครับเรามีของรางวัลอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สามอย่างด้วยกันนะครับ
สี่
สี่อ่ะเสื้อเสื้อสองสีก็ได้อ่ะ
สาม ค่ะ
อ่ะปัญญาเรนูนะครับสีเขียวหรือสีฟ้านะครับแล้วก็ เขาเรียกอะไร box นะ
Caster Box ค่ะ
Caster Box นะครับจากภาพยนตร์เรื่อง Beautiful Creatures นะครับมีหลายๆอย่างอยู่ในนั้นเลยแล้วก็หนังเรื่อง Paranormal Activity โฟร์ ครับคุณมานิตเลือกที่ไหนดีครับ
เอาเป็น Caster Box ครับ
เน
อืม
Caster Box
่
ออก
อ่ารับไปเลยนะครับ Caster Box จาก Beautiful Creatures นะครับ
ออกออกสักที
ครับ
แต่มีคนอยากได้
ได้ชมยังคะ Beautiful Creature ได้ดูเรื่องนี้ยังคะ
อ๋อยังครับยังครับยังไม่ได้ดู
ยังนะครับได้คุ้มดีได้หลายอย่างดีนะครับอ่ะคุณวันนี้ชมจากที่ไหนครับ
อ๋อ
เอ่อทรูวิชั่นสามแปดครับ
สามสิบแปดนะครับโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวภายในวันจันทร์อังคารมีทีมงานติดต่อกลับไปนะครับ
อืม อ่า
ครับ
รับโทรศัพท์แล้วกันขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณค่
ับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ
นี่เก่งจริงเลยตำรวจจับผู้ร้ายก็รู้แล้วเหมือนกันแก๊งสเตอร์
อืมแล้ว
นะ
มันตำรวจจับผู้ร้ายทั้งเรื่อง
ผมจะไม่มีวันนึกถึงเด็ดขาดตำมันเยอะอะหนังตำรวจจับผู้ร้าย
มันเยอะใช่
ก็หนังไหนหนังตำรวจก็
ลิกคนมหาการกับตำรวจจับผู้ร้าย
Demolition Man ก็ตำรวจจับผู้ร้าย
เออ พี่เขาถ่ายออกได้ไงวะ
แล้วเลือกอันนี้ไปด้วย
เก่งมากครับและนี่คืออีกสามหมายเลขนะครับที่ตอบคำถามของเรามาถูกวันนี้นะครับเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปเรารับโทรศัพท์ด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วครับว่าใครจะได้รางวัลชิ้นไหนนะครับขอบคุณของรางวัลทั้งหมดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดนะครับจากปัญญาเรนูทั้งสองตัวสองสีนะครับของรางวัลจากสาม
อืม
สามมงคลค่ะ
มงคลนะครับขอบคุณสามมงคลด้วยนะครับ Caster Box นะครับกล่องนี้จาก Beautiful Creature นะครับ นี่สีม่วงนี่ที่คุณมานิดได้ไปนะครับเป็นของรางวัลจากมงคลเมเจอร์นะครับขอบคุณมงคลเมเจอร์ด้วยแล้วก็สุดท้ายครับ
มงคลเมเจอร์ค่ะ
ดี วี ดี ครับ ดี วี ดี สี่ Paranormal Activity โฟร์ จาก United Home Entertainment นะครับขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
อ่ะและนี่คือทั้งหมดของ
ไป
Viewfinder วันนี้นะครับวันนี้เราจะปิดรายการกันด้วยอะไรเอ่ย ปิดรายการกันด้วย
มิวสิกวิดีโอ
ผมจำไม่ได้ <laughs> มิวสิก
มิวสิกวิดีโออยู่แล้ว
เอ่อเรื่อง
บ
Fucking Hero ป่ะคะ
ทบทกวีของลูกปืน
ใช่ Fucking Hero
เป็นหนังเรื่องปล้นละปล้นบ้างอะไรบ้างนะครับ God Fucking Hero featuring Jennifer Kim นะครับ
เคยเชื่อว่า ผมเก่งจะ จบลงด้วยการแก้แค้น
ครับผม
หมดเวลาของ Viewfinder แล้วนะครับสี่คนลาไปก่อนครับ
เสียงปืน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสร้างปืนเพื่อป้องกันตัวจากโลกที่เลวร้ายเลยไม่คิดว่าปืนที่สร้างขึ้นมานั้นคือสิ่งที่เลวร้ายมันคือความผิดของปืนใช่ไหมไม่ใช่มันคือความผิดของมนุษย์
เหตุผลที่คนสร้างปืนพลโลกที่เป็นสากลเพื่อล่าอาณานิคมเพื่อล่าสัตว์ล่าคนผู้นำที่เผด็จการใช้กระสุนปืนสถาปนาตนแต่ปืนไม่ได้ฆ่าคนเพราะคนต่างหากที่ฆ่าคน
เหตุผลที่กระสุนปืนทะลุร่างคนในพฤษภาคมเพราะความรักโลภโกรธหลงมันสักอยู่บนหน้าคนเพราะความชังความเกลียดเพราะลัทธิเพราะความ
Yeah. Uh-huh.
จนแต่
F S E R O
ปืนไม่ได้ฆ่าคนเพราะคนต่างหากที่ฆ่าคน
แล้วทำไมมหาตมะคานธีต้องตายวะ เหตุผลของคนฮินดูฆ่าคานธีเหตุผลของความแค้นคนเลยฆ่ากันในโคนนั้นเพราะประเทศประชาธิปไตยโดนโจมตีจึงเล็งปืนใส่เกาหลีเหนือตอนไม่จมเรือโชนนั่นลูกกระสุนที่ใหญ่ประมาณเม็ดอมโบตันที่เจ้าชายออสเตรียและทั้งโลกก็รบกันกระสุนปืนบางเม็ดถึงอาจทำลายโลกแต่จิตใจมนุษย์ต่างหากที่เป็นนรกโลกันปราบเป็นบทกวีในรังเพลิงขับขานโดยดินประสิวสร้างสรรค์จากความโกรธบรรเลงจากความหิวเป็นบทกวีที่ชาวไทยใหญ่บรรเลงให้จีนแต้จิ๋วเป็นสีสวัสดิ์จากคุกค้าแค้นบรรเลงให้การเหยียดผิวเป็นบทกวีที่นำของป่าสู่โซมาเลียเนื้อพึ่งเลือดและน้ำตาที่ชายแดนไทยมาเลเซียเป็นบทกวีจากปืนทหารอเมริกันบรรเลงให้อิรักฟังก่อนไม่จะปล้นน้ำมันแขวนคอซัดดำแล้วไปปล้นประเทศอื่นต่อเหตุผลที่คนสร้างปืนพลโลกที่เป็นสากลเพื่อล่าอาณานิคมเพื่อล่าสัตว์ล่าคนผู้นำที่เผด็จการใช้กระสุนปืนสถาปนาตนแต่ปืนไม่ได้ฆ่าคนเพราะคนต่างหากที่ฆ่าคน
เหตุผลที่กระสุนปืนทะลุร่างคนในพฤษภาคมเพราะความรักโลภโกรธหลงมันสักอยู่บนหน้าคนเพราะความชังความเกลียดเพราะลัทธิเพราะความจนแต่ปืนไม่ได้ฆ่าคนเพราะคนต่างหากที่ฆ่าคนเมีย to the B I กระสุนปืนบางนัดอาจฆ่าส ตรีแต่ยิงไม่เข้าอุดมการณ์ขององซานซูจีกระสุนปืนบางนัดอาจฆ่าตำนานแต่ทูพัก